อาเซียนคืออะไร เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม อาเซียนคืออะไร สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสิบประเทศร่วมใจร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวอินโด
เรียนท่านผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลวัดพรพระร่วงนะคะข้าพเจ้านางศิวภัยผิวทองผู้รับผิดชอบโครงการประชาคมอาเซียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะคะประสงค์เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนและครูได้รับความรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนรู้ขนบธรรมเนียมประเพณีการแต่งกายภาษาการละเล่นและอาหารประจำชาติเพื่อให้นักเรียนกล้าพูดกล้าแสดงออกได้อย่างเหมาะสม
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนนะคะกิจกรรมในวันนี้ประสบความสำเร็จและเด็กๆก็มีความสุขสนุกสนานและอิ่มอร่อยกับอาหารของแต่ละประเทศคุณครูก็ขอเปิดนิทรรศการหนูน้อยอาเซียนณบัดนี้ค่ะ
อาเซียนคืออะไร เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม อาเซียนคืออะไร สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสิบประเทศร่วมใจร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยเวียดนามลาวกัมพูชาเมียนมาบรูไนร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำสิบประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว อาเซียนคืออะไร เด็กๆรู้ไหม เด็กๆรู้ไหม อาเซียนคืออะไร สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสิบประเทศร่วมใจร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยเวียดนามลาวกัมพูชาเมียนมาบ รูไนร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำสิบประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว อาเซียนคืออะไรเด็กๆรู้ไหมเด็กๆรู้ไหมอาเซียนคืออะไร สมาคมประชาชาติเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีสิบประเทศร่วมใจร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวอินโดนีเซียมาเลเซียฟิลิปปินส์สิงคโปร์ไทยเวียดนามลาวกัมพูชาเมียนมาบรูไนร่วมมือทางเศรษฐกิจเพื่อความเป็นมิตรสังคมวัฒนธรรม เทคโนโลยีการบริหารเลิศล้ำสิบประเทศร่วมทำร่วมใจเป็นหนึ่งเดียว